ครับ สวัสดีพ่อๆแม่ๆ FC หล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับ พบกันวันนี้เช้าวัน พุธ ที่ 9 นะครับ วันพุธที่ 9 ตุลาคม นะครับ 2567 ครับ วันนี้หลวงปู่ เจิมรถ แต่เช้าเลยวันนี้ รถตุกตุกเนี่ยครับเนาะเอาเจิมแต่เช้าเลยขึ้นยืนเจิมเลยครับเนี่ย หลวงปู่ครับ ครับโอ้ขึ้นยืนเจิมอยู่ครับ เจิมรถตุกๆแต่เช้าเลยวันนี้ครับ ครับก็อย่าลืมก็ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ ครับก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องครับผม เป็นยังไงครับเมื่อคืนนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นยังไง <laughs> มวนกรุบมวนกรุบเนาะครับเนาะ มื้อนี้ วันที่ 9ที่ไหนเนาะวันที่ 9นี่เนาะมื้อนี้เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตลาดเสรีเมื่อคืนนี่เป็นยังไงครับอะญะเลยนะครับเนาะพุทธมณฑลสาย 5นะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หล่าอุ๋งอิ๋งหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้ความม่วนความซื่นคือเก่าคือเดิมนะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็มาที่สี่แยกอุทัยสี่แยกอุทัย บางปะอินพระนครศรีอยุธยานะครับเนาะวันนี้มื้อนี้นะครับเนาะ พี่น้องอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจนะครับเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กลุ่มปิดกลุ่มปิดกลุ่มปิด119 บาท119 บาทนะครับเนาะกลุ่มปิดนะครับ เห็น บอสโจนะครับบอสโจก็ แจ้งมานะครับ กลุ่มปิดก็จะมีนะครับอีก3 มื้อ 3 เว้น <laughs> 3 มื้อ 3 เว้น345 บาทว่าสั้นนะครับเนาะ คันเป็นมือก็119 บาทนะครับเนาะรอถ้าเขาได้เลยทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเช่นเดิมนะครับส่งสลิปไปนะครับแอดมินเดี๋ยวแอดมินจะ นำเข้ากลุ่มนะครับเนาะครับ เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเห็นมีวันว่างอยู่ประมาณ 3-4 วันนะมั้งครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นอกนั้นก็คิว ติดตามคิวติดตามงานนะครับได้ ตามโปรแกรมนะครับเนาะครับ สถานที่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างก็ติดตามนะครับ ทุก เพจทุกคอลัมน์นะครับทุก รายการนะครับที่บอสโจจะแจ้งตลอดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ FC ไม่ต้องกลัวนะครับเนาะ ระบบแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง บริหารโดย บอสโจยมนินทร์สอนุชนะครับโดยเฉพาะคุณย่าสุภาพนะครับเสาหลัก นะครับเนาะศิลปินมากมาย โดยเฉพาะ ลาอุ๋งอิงลูกสาวลาเรานะครับเนาะก็ยังยืนหนึ่งยืนหนึ่ง นะครับออมแอมมันแสงทองนะครับ สุสายใหญ่โอ้ วัดศิวดลโอ้ครับเพียบเพียบเพียบครับศิลปินนะครับใหม่เก่าคละเคล้ากันไปนะครับ โดยเฉพาะ พิธีกรสุดหล่อนะครับพ่อยงยุทธพี่ยงยุทธนะครับลำเพลิน Official <laughs> คำมอดพรขุนเด่นนะครับหรือ คำมวน อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปให้กำลังใจนะครับเนาะครับ อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปให้กำลังใจครับอย่าง วันนี้ก็นะครับ ช่องทรงชาแนลนะครับก็ ติดตามกิจวัตรกิจนิมนต์หลวงปู่สุขยโสธโรนะครับ ฝากความคิดฮอดนะครับถึงนีลาคำแพง <laughs> นีลาอุ๋งอิงครับ ช่วงนี้หลวงปู่ก็ มี กิจนิมนต์หลายพื้นที่หลายที่นะครับเนาะแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับเมื่อวานนะครับพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญรุ่นราบยศนะครับเนาะก็ มีลูกศิษย์ลูกหานะครับญาติโยมมามากมายนะครับก็มีหลายท่านได้รับแจกเหรียญ นะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับให้กับทุก คนที่มาร่วมพิธีนะครับเนาะ ปู่เจิม รถตกแต่เช้าเลยมื้อนี้ ครับเมื่อวานนะครับเนาะก็หลายท่านก็คง ได้ รู้ได้ทราบกันเนาะเมื่อวานได้ส่ง คุณครูแล้วก็ลูกหลานนักเรียนนะครับเนาะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับทั้ง23รายนะครับ23คนนะครับคุณครู3นักเรียน20นะครับเนาะโอ้ ครับให้ไป สู่ภพภูมิที่ดีนะครับสู่สวงสวรรค์นะครับเนาะครับ ให้กำลังใจนะครับกับญาติ พี่น้องครอบครัวทุก ครอบครัว <laughs> ระวังเอ้ยมึงขับอะไรเขานั่น มันกำลังมันเขียวมันเอกเขียวมันงอกนะ
แขนก็ติดเขียน
มันขับของเขาหนีเรื่อยเลยคนนี้นะ มันไม่กล้าออกมา มันไม่ค่อย เอามานานหรอก ว่าหมาจะเอามาปล่อยเพราะอยู่ในป่าข้าวโพด เป็นเล็กติดข้าวเลยวันนี้ ทะเบียนท่านได้ป่ะทะเบียน
หลังจากเขาเพิ่งเอามาส่งเมื่อวานนี่
โอ้ ออกไปไหนครับเนี่ย
พระทองคำจ้ะ
โอ้โหใช่ใช่โอ้โหคือมันเขตทองคำเขตเมืองไทย
พี่ชายอยู่เกาหลีอยากได้
อยู่เลยเอาไว้บรรทุกมันทุกอะไร ทุกเขา วันนี้อากาศสลัวสลัวมืดเช้าเลย ครับหลวงปู่ก็ เจิมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะรถตุกแต่เช้าเลยวันนี้ครับ หลวงปู่ขึ้นรถตุกแต่เช้าเลย
อันนี้ ใช้สินจ้ะ อันนี้เป็น
ครับสำหรับคลิปนี้และนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงที่มอบให้กับทางช่องขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับเนาะไว้กับคลิปหน้าและหน้าสวัสดีครับ